เมื่อวานนี้หวานเจี๊ยบไหมสมาชิกในกลุ่ม ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อวานนี้ นี่อย่างนี้เลยนะครับในกลุ่มที่ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นสเต็ป4ไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยวมวยแพ้ไม่เป็นนะครับชัดแจ๋วชัดเจนในกลุ่ม VIP นะครับหมัดเด็ดมวยไทยนะครับตัวที่หนึ่งเมื่อวานนี้โหหวานเจี๊ยบเลยนะครับสมาชิก เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยโอ้โหม้วนเดียวโดนน็อกเลยนะครับคู่ที่2เสียวโหด้วยนะครับเขามีงานบวชหรืองานอะไรก็ไม่รู้นะอยู่ในเวทีราชดำเนินเมื่อวานมีต่อยมวยไปโหไปนะครับแต่ไม่เป็นไรครับในกลุ่มนี้ชัดเจนกล้ารบพีเคแสนชัยมวยไทยยิมโอ้โหใสแจ๋วเลยนะครับ ตัวนี้ก็พลิกสนั่นหวั่นไหวนะสิงห์นาคาสิงห์อาชานะครับขึ้นมาเป็นรองนะครับโอ้โหต่อม้วนเดียวยาวเลยชนะน็อกด้วยนะครับแล้วก็ปิดท้ายแพ้ไม่เป็นเลยนะครับธีรพลแดงเขาทรายเมื่อวานนี้หวานเจี๊ยบอยู่ในกลุ่มนะจ๊ะแอดไปที่ @77sp นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยค้นหาข้อมูลมวยให้แฟนหมัดแฟนมวย ไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนนะครับรับเสื้อสวยๆด้วยนะครับรับเสื้อสวยๆด้วยนะครับแล้วก็ฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับหวานเจี๊ยบนะครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับอยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับหมัดเด็ดมวยไทยบายโอโคราชนะครับ วันนี้ครับศึกดาวรุ่งสอเปรมบุตรนะครับนัดส่งท้ายท้ายสุดโอ้โห ไม่อยากได้ยินนัดแบบนี้เลยนัดส่งท้ายท้ายสุดนะครับไม่อยากได้ยินเลยนะครับสงสารมวยเด็กที่ยังจะต่อยอดได้นะครับแต่ว่านะครับอาจจะมีข่าวดีหลังจากนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นศึกดาวรุ่งอะไรนะครับหลังจากนี้ก็ได้อาจจะได้ยินข่าวดี แต่นัดนี้คือนัดศึกดาวรุ่งสอเปรมบุตรนัดสุดท้ายนะครับที่จะจัดนะครับเวทีมวยนานาชาติรังสิตปทุมธานีนะครับวันที่6วันศุกร์ที่6มิถุนายน 2568 นะครับถ่ายทอดสดทางแอป Pride TV ใครยังไม่มีแอปรีบโหลดนะจ๊ะรีบโหลดนะครับดูในแอปนะครับเหมือนดูในเวที delay แค่ไม่เกิน2วิแค่นั้นเอง นะครับ ถ่ายในแอปนี่8คู่เลยนะครับนัดสุดท้ายนี่โอ้โหมันเด็กๆเล็กๆชกกันสนุกน่ารักไม่มีมารยามันพยาค่าอย่างแน่นอนนะครับ นะฮะถ่ายทอดสดที่ ช่องแอป Pride TV นะครับรีบโหลดแอปนะจ๊ะใครยังไม่มีกลุ่มข้อมูลมวยนะจ๊ะก็รีบแอดไปนะจ๊ะแอดไปที่ @77sp นะจ๊ะ นะฮะ บอกว่าโอโคราชแนะนำมานะฮะ ทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยค้นหาข้อมูลมวยมาให้มิตรรักแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนรับเสื้อสวยๆด้วยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยอยากรู้ข้อมูลอะไรอยากอยู่กลุ่มไหนสอบถามที่แอดมินได้เลยนะครับแอดไปที่ @77sp นะครับ ก่อนจะเข้าทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบวันนี้นะครับอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ คู่มวย8คู่นะครับศึกดาวรุ่งสอเปรมบุตรนัดสุดท้ายนะครับ กูถ่ายทอดสดทางแอปพายทีวีนะครับมวยเริ่มชกที่เวลา 4:30 นนะครับหรือว่า 16.30 น.นะครับคู่ที่1ครับเก่งเล็กท็อปแฟรี่ยิมนะครับเจอกับพนมทวนเล็กทอเทพสุนกวนนะครับคู่ที่2ครับฉมวกเพชรท็อปแฟรี่ยิมนะครับหรือว่าเจ้าเพชรสแก 23.5 กับสิงห์ใหญ่สิทธิ์แก้วประพลนะครับ คู่ที่3ครับชันมังกรปานิวัฒน์มวยไทยนะครับ 25.5 กับก้องทองทั่วกอหมอนจันทร์นะครับนี่ดาวดังจากจันทบุรีเลยยอดไอแอด นะครับ คู่ที่4ครับเก่งใหญ่ท็อปเฟรี่ยิมนะครับ36กิโลกรัมกับฤทธิเดชสสุภาพรนะครับคู่ที่5ในรายการ ลิงลมทิพย์ท่าไม้34กิโลกรัมกับแลมบ้องทอเทพสุนกวนนะครับ นะฮะ คู่ที่6ครับเพชรวังหิน ก๋วยบางคอแหลมนะครับเจอกับนินพนัทโนอนุวัฒน์ยิม41กิโลกรัมนะครับรองคู่เอกครับสมิงเดชวออุรชาเจอกับอินซีเล็กเพชรแสงทอง120ปอนด์แล้วก็คู่เอกปิดท้ายท้ายสุดครับลุ่งเรืองเล็กสิทธิ์ฟ้าลิขิตเจอกับสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่สายทอง125ปอนด์นี่คือศึกดาวรุ่งสอเปรมบุตรนัดสุดท้ายท้ายสุด ก่อนจะมาฟังทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบนะครับของศึกดาวรุ่งสอเปรมบุตรนะครับอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันแอดไปที่ @77sp นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับ ค้นหาข้อมูลมวยมาให้มิรักแฟนคลับ FC ไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนนะครับอยู่ในกลุ่ม VIP นี่รู้ดีไม่ต้องถามอะไรมากนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันรับเสื้อสวยๆจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยแล้วก็ฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับอยากอยู่กลุ่มไหนอยากรู้ข้อมูลอะไรสอบถามที่แอดมินได้เลยเดี๋ยวแอดมินพาเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม VIP กลุ่มฟังลายเสียงฟรีแล้วก็รับเสื้อสวยๆจากหมัดเด็ดมวยไทยครบถ้วนกระบวนความ8คู่ในรายการนะครับ เรามาเข้าทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบเลยนะฮะ คู่ที่1ครับเก่งเล็กท็อปเฟลี่ยิมนะครับ32กิโลกรัมกับพนมทวนเล็กทอเทพสุนกวนนะครับเก่งเล็กเป็นมวยอุบลนะครับอยู่ทีมงานปอพรภูลยิมนะครับจากอุบลราชธานีนะครับพนมทวนเล็กนี่มวย บุรีรัมย์ครับอำเภอเมืองนะครับแถวๆบ้านยางนะครับอยู่ค่ายมวยทอเทพสุนกวนนะครับพนมทวนเล็กนี่เป็นหลานชายของเจ้าของค่ายเลยนะครับเก่งเล็กฝีมือสมอง IQ มวยดีนะครับพนมทวนเล็กนี่ปะทะเบอร์มวยดีปะทะชกต่อเนื่องกว่านะครับส่วนตัวผมชอบมวยปลายๆอย่างเจ้าพนมทวนเล็กต่อยสนุกต่อยมันชกสนุกชกมันอย่างแน่นอนนะครับ มิรักแฟนคลับ FC แถวแถวเขตบุรีรัมย์นี่รู้ดีพนมทวนเล็กทอเทพสุนกวน นะครับมาว่ากันคู่ที่2ครับฉมวกเพชรท็อปเฟลี่ยิมนะครับเจอกับสิงห์ใหญ่สิทธิ์แก้วประพลนะครับ 23.5 ฉมวกเพชรนี่หรือว่าเจ้าเพชรสแกสิทธิ์วัดสแกสิทธิ์อาจารย์ตาย สิงห์ใหญ่สิทธิ์แก้วประพลนี่ฝีมือสมอง IQ มวยดีนะครับเมื่อวานนี้โลกโซเชียลสาดกันยับเลยนะครับฉมวกเพชรก็แซวสิงห์ใหญ่สิงห์ใหญ่ก็แซวฉมวกเพชรนะฮะเป็นนี่เป็นสีสันวงการมวยนะครับฉมวกเพชรฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับสีเสื้อหน้าเสือตัวเงินไม่ต้องห่วงเลยนะครับของพี่ทนายนะฮะ ท็อปเฟรี่ยิมนะครับสิงห์ใหญ่สิทธิ์แก้วประพลฝีมือสมอง IQ มวยดีเด็กคนนี้น่าติดตามมากๆนะครับน่าติดตามมากๆเจ้าสิงห์ใหญ่เตะซ้ายต่อยซ้ายเตะขวาต่อยขวาได้2กาด2แข้งเลยเจ้าสิงห์ใหญ่น่าติดตามมากๆวันนี้ผมชอบทางมวยไปก่อนที่เจ้าสิงห์ใหญ่สิทธิ์แก้วประพลฝีมือสมอง IQ มวยนี่ดีใช้ได้เลยนะครับสิงห์ใหญ่สิทธิ์แก้วประพลนะครับคู่ที่3ครับฉัตรมังกรปานิวัฒน์มวยไทยเจอกับก้องทองทั่วกอหมอนจันนะครับฉัตรมังกรนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปานิวัฒน์มวยไทยเคยฟัดกับฉมวกเพชรมาแล้ว2เที่ยวนะครับเสมอ1เที่ยวแล้วก็ แพ้1เที่ยวนะครับเจอกับก้องทองทั่วกอหมอนจันก้องทองทั่วก็อยู่ นู่นแหละครับแถววัดทองทั่วอยู่จันทบุรี นะครับโอ้โหนี่ไม่ต้องห่วงเลยก้องทองทั่วรู้ไหมใครเป็นเทรนเนอร์จะบอกเลยนะครับอาจารย์แขกคนที่ทำเจ้าด่วน 99 ดังนี่คืออาจารย์แขกนะครับไปเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายมวยกอหมอนจันตัวเล็กมวยไทย นะครับ บูดูดันอยู่ที่ก้องทองทั่วครับฝีมือสมอง IQ ดักเตะดักแทงอยู่ที่ฉัตรมังกรนะครับ คู่นี้เบียดเอียดอาร์ตเลยนะครับ ฉัตรมังกรปล่อยน้ำหนักมาชกกับก้องทองทั่ววันนี้นะครับส่วนตัวผมรู้เหลี่ยมตัวแพรวๆนะครับเข้าไปที่เจ้าฉัตรมังกรปานิวัฒน์มวยไทยน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับเคยเจอมวยเข่าในเหนียวแน่นแล้วนี่ยังไงก็เอาอยู่นะครับปล่อยเวทมาชกนี่ยังไงก็แบเบอร์นะครับส่วนตัวชอบที่ฉัตรมังกรนะครับ นะคู่ที่4ครับเก่งใหญ่ครับเฟลี่ยิมนะครับเป็นพี่ชายของเจ้าเก่งเล็กนะครับคู่แรกนะครับเจอกับฤทธิเดชสสุภาพร36กิโลกรัมนะครับให้คำตอบนะครับคู่นี้นะครับเก่งใหญ่นี่ฝีมือสมอง IQ มวยนี่ใช้ได้นะครับฤทธิเดชปะทะเบอร์มวยดี นะครับต่อยติงลี่ต่อยโอ้โห ต่อยมาหมดนะครับย้ายศึกย้ายสายมาชกที่เพชรยินดีนะครับเป็นดาวรุ่งสอเปรมบุตรนะครับเก่งใหญ่นะครับสีเสื้อหน้าเสือตัวเงินไม่ต้องห่วงท็อปแฟรี่ยิมนะครับ ฤทธิเดชสสุภาพรนี่เป็นมวยสุรินทร์นะครับฝีมือสมอง IQ มวยดีสูงยาวเข่าดีนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าฤทธิเดชสสุภาพรครับการเอาตัวรอดการปะทะเบอร์มวยการยืนระยะนะครับชก5ยกอยู่ตลอดนะครับชกเมืองกรุงอยู่ตลอดนะครับผมว่าเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอนครับฤทธิเดช มาต่อกันคู่ที่ 5 ครับ ลิงลมทิพย์ท่าไม้นะครับ เจอกับแลมบองทอเทพสุนกวน โอ้โห เจ้าแลมบองตัวนี้แลมบองแลมบ้าตัวนี้เลย นะครับศอกดีศอกอาวุธแรงนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกแรงโอ้โห ลิงลมนี่เข่าในเหนียวแน่นฝีมือแพรวพราวกระดูกการผ่านเบอร์มวยนี่ลิงลมดีกว่านะครับ ช่วงนี้ฟอร์มสดมากๆ เข้าไปที่เจ้าแลมบองแลมบองนี่เป็นระดับ แชมป์34 กิโลกรัมนะครับ มวยสยามภาคอีสานนะครับ มวยสยามภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นแชมป์อยู่นะครับ ลิงลมนี่ต่อยแถวภาคกลางนี่ฝีมือสมองไอคิวมวยปะทะเบอร์มวยมาเยอะแยะมากมาย ล่าสุดชนะมาใหม่นี่โอ้โหเหลือเชื่อ เหลือจะเชื่อ เคยแพ้มา2เที่ยวนะครับแหมมาชกลังสิตมาใหม่หลุดลุ่ยเลย นะครับแลมบองฟอร์มล่าสุดนี่ก็สดใสมากๆภาคอีสานนี่ไม่แพ้ใครเลย นะครับ วันนี้นะครับส่วนตัวทางมวยผมชอบไปที่เจ้าแลมบองครับ ดักเตะดักแทงฝีมือสมองไอคิวมวยนี่ดี ไม่ต้องกลัวลิงลมนี่ลุ้นไปปลายเหลี่ยมตัวดี นะครับ วันนี้ผมมองดูการปะทะเบอร์มวยของแลมบองขึ้นชั้นมาเจอลิงลมวันนี้ ผมว่าน่าจะผ่านไปได้ครับแลมบองทอเทพสุนกวนครับผม นะครับคู่ที่6ครับเพชรวังหินก๋วยบางคอแหลมนะครับ เจอกับนินพนัสนออนุวัฒน์ยิม นะครับคู่นี้สูงยาวเขาดีเหมือนกันนะครับเพชรวังหินฝีมือสมอง IQ มวยดีนะครับฟอร์มดาวลงมาแพ้น็อกนะครับเขากลับมาแก้มือแพ้น็อกเขาเลยนะครับนินพนัสล่าสุดก็ชนะน็อกเหมือนกันนะครับชนะน็อกเจ้าปราบไพลีดาบรันสารคาม สูงยาวเขาดีอาวุธดีครับแต่หัวใจไม่ค่อยดีครับนินพนัสนะครับเพชรวังหินฝีมือสมอง IQ มวยดีนะครับเจ้านโมนะครับลดไม่เยอะวันนี้ปล่อยเวียดขึ้นมาชกนี่ผมว่าไม่น่ามีปัญหาเด็กยิ่งโตยิ่งออกอาวุธหนักนะครับส่วนตัวทางมวยไปก่อนเลยนะครับเข้าไปที่เจ้าเพชรวังหินก๋วยบางคอแหลมนะครับ41กิโลกรัมกับนินพนัสนออนุวัฒน์ยินเพชรวังหินก๋วยบางคอแหลมครับผมนะครับรองคู่เอกครับสมิงเดชวออุรชาเจอกับอินซีเหล็กเพชรแสงทองสมิงเดชซ้อมอยู่ค่ายมวยวออุรชาอินซีเหล็กฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรแสงทองยโสธรนะครับสมิงเดชเตะหนักต่อยแรงฝีมือสมองไอคิวมวยดีแต่ดูฟอร์มสุด5ยกนี่ดูเหี่ยวเหี่ยว นะครับอินซีเหล็กบูดุดันหัวจิตหัวใจดีนะครับทำเขาลวก ออกอาวุธหนักต้นๆนะครับทุบไม่ล่วงนี่ น่าจะอยู่ยากน่าจะเหนื่อยนะครับสมิงเดชการยืนระยะมวย5ยกผมมองดูดีนะครับ120ปอนด์นะครับ120ปอนด์วันนี้นะครับน้ำหนักสบายๆทั้งคู่ ส่วนตัวเลยทางมวยเลยนะครับการปะทะเบอร์มวยผ่านเบอร์มวยนี่ผมชอบไปที่เจ้าสมิงเดชวออุรชาถ้าฟอร์มวันนี้ไม่ดีไม่รู้ไฟหน้าจะชกกับใครนะครับเพราะว่าอินซีเหล็กก็ลุ้นต้นๆไปปลายก็เหี่ยวเหมือนเดิมนะครับปิดท้ายท้ายสุดนะครับคู่เอกนะครับรุ่งเรืองเล็กสิทธิ์ฟ้าลิขิตเจอกับสิงห์พยัคฆ์ ลูก เจ้าแม่สายทองนะครับ125 ปอนด์นะครับรุ่งเรืองเล็กนี่ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย สิทธิ์อบุญชอบนะครับสิงห์พยัคฆ์ก็ซ้อมอยู่กับมาดามจิ้วนะครับเพิ่งกลับมานะครับรอบหลังการผ่านเบอร์มวยนี่สิงห์พยัคฆ์ผ่านเบอร์มวยดีกว่า นะครับรุ่งเรืองเล็กฟอร์มสดหนุ่มสดนะครับ ฟอร์มสดมากๆนะครับสิงห์พยัคฆ์เพิ่งกลับมานะครับรอบนี้ความเก๋าของสิงห์พยัคฆ์จะเอารุ่งเรืองเล็กอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่นอนนะครับอีกคนหนุ่มอีกคนเก๋านะครับแต่ส่วนตัวผมชอบมวยเก๋านะครับน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับเจ้าสิงห์พยัคฆ์นะครับดักเตะดักแทงฝีมือสมอง IQ มวยดีนะครับรุ่งเรืองเล็กนี่ผีผามชอบออกอาวุธมั่วตัวเวลาทำอะไรไม่ได้นี่ชอบออกอาวุธมั่วตัวแล้วอาจจะโดนพลาดโดนนับโดนน็อกได้นะครับเจ้ารุ่งเรืองเล็กคู่เอกปิดท้ายท้ายสุดชอบไปที่สิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ทรายทองนะครับนี่คือ8คู่ศึกดาวรุ่งส.เปรมบุตรนัดสุดท้ายนะครับของมิรักแฟนคลับ FC มวยเด็กนะครับนี่คือ8คู่นะครับอยากรู้ข้อมูลก่อนใครแอดไปที่ @77sp นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับค้นหาข้อมูลมวยมาให้มิรักแฟนคลับ FC นะครับไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะมวยเด็กหวานเจี๊ยบนะจ๊ะไม่ต้องห่วงครับสอบถามที่แอดมินได้เลยทำยังไงถึงจะได้อยู่กลุ่ม VIP นะครับรับเสื้อสวยๆฟังลายเสียงกันฟรีๆจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ